ครับสวัสดีครับ
วางลงเลยครับน้ำ
น้ำทำน้ำมนต์เลยครับ
วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับก็พาพี่น้องนะครับ ไปชมกันไปเรื่อยๆที่ นมให้เด็กเลยเด้อ นมให้เด็กไปดื่มกินที่บ้านเลยนะครับ
ไม่เอาไว้บูชาเลยครับแม่บูชาบาทครับน้ำวางไว้เลยครับหนัก
สาธุครับสาธุ
ไว้บูชาบ้านเลยครับ
สาธุครับสาธุครับ
วางลงครับวางลงเลยครับ วางลงเลยครับวางลงเลยครับหลวงตาเขาแล้ววางลงเลยครับ
สาธุครับสาธุตัวเลขไปแบ่งกันเลยเด้อ
ไว้เป็นคนนะครับ
แบ่งกันนะครับเนี่ย
แบ่งกันเอานะ
มาแบ่งกันนะครับ
นมนะ
สาธุครับสาธุครับ
ยกน้ำครับยกครับ จับน้ำ ยกไม่ไหวจับไว้ครับ
ตาคอระวัง ตาคอระวัง
สาธุครับสาธุครับ
ตาคอระวังนะครับ ให้น้องกินช็อกโกแลต
ตัวจริงเสียงจริงครับผม <laughs>
เอาไปบูชาบ้านนะครับดอกไม้ครับ ดอกไม้เก็บไว้บูชานะครับ
ขนมไปกินเลยครับลูก
ขนมไปกินเลยครับ เอามาไว้กินเลยนะ เอามาไว้กินเลยครับมาไว้กินเลย วางเลยครับวางเลยครับ วางลงครับวางลงเลยครับ วางเลยครับวางเลยครับตาคอระวังเลยครับตาคอระวังนะครับ ตาตาคอระวังนะครับดอกไม้เก็บไว้บูชานะครับ
ตัวเลขเอาไปดื่มที่บ้านเลยเด้อ
หลวงตาคอระวังนะครับตาคอระวังเลยครับ หลวงตาคอระวังเลยครับ วางเลยครับวางเลยครับหลวงตาคอแล้วครับวางเลยครับ ดอกไม้เก็บไปบูชานะครับวางมาเลยครับวางมาเลยครับดอกไม้เก็บไปบูชานะครับหลวงตาคอแล้วครับ หลวงตาคอแล้วครับวางเลยครับ
ยกครับยกน้ำยกน้ำครับแพ็คล่างเทินนะครับ
จับไว้ครับสาธุสาธุครับ
จับไว้ครับจับจับ
หลวงตาคอแล้ววางเลยครับหลวงตาคอแล้ววางไว้เลยครับหลวงตาคอแล้ววางเลยครับ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
วางเลยครับหลวงตาคอแล้ว
สาธุครับสาธ
เอานมแบ่งให้น้องเลยนะครับ
ุ
เอานมให้น้องเลยครับ
นมแบ่งให้น้องเลย
นมให้เด็กเลยนะพี่นะ
เอานมให้น้องไปกินเลยครับ
ขนมนี่ก็ให้เด็กเลยนะครับ
เอาให้น้อง
เอานมให้น้องเลยครับ
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
ยกเลยว่างเลยครับแม่วางเลยครับวางเลยครับ
สาธุครับสาธุ
ท้องไหมครับ แบ่งน้ำแบ่งนมให้คนท้องด้วยนะครับ
ท้องท้อง
แบ่งน้ำแบ่งนมนะครับ
คนท้อง
สาธุครับสาธุอ่ะตัวเลขเอาไปดื่มที่บ้านเลยเด้อ
เอาไปดื่มที่บ้านนะครับวางนะครับ
ดื่มที่บ้านเลยนะครับ สาธุครับสาธุ
หลวงตาขอระวังนะครับหลวงตาขอระวังนะครับน้ำวางเลยครับหลวงตาขอแล้วครับ วางเลยครับหลวงตาขอแล้ววางเลยครับ
สาธุครับสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับ
หลวงตาขอระวังนะครับหนูเอาไปกินบ้านเลยครับ จับน้ำด้วยนะครับผมจับน้ำด้วยครับจับด้วยครับน้ำ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
ดอกไม้เก็บไปบูชานะครับ หลวงตาพอแล้ววางเลยครับหลวงตาพอแล้ววางเลยครับ
นมเอาให้ตัวเล็กเลยพี่เด้อ นมให้เด็กคนละแผงนะครับ สาธุครับสาธุ
นมให้น้องเลยครับนมให้น้องเลยครับ
หลวงตาพอแล้ววางเลยครับหลวงตาพอแล้ววางนะครับ
นมให้เด็กเลยนะครับ
หลวงตาพอแล้ววางเลยครับ
สาธุครับสาธุ
วางนะครับเดี๋ยวมีคนมาเอา
สาธุครับสาธุ
หลวงตาพอแล้ววางเลยครับดอกไม้เก็บไปบูชาบ้านนะครับ
เรามา
ครับดอกไม้เก็บไปบูชาเลยครับ
สาธุครับสาธุ
หลวงตาพอแล้ววางเลยครับแต่ดอกไม้เก็บไปบูชาพระนะครับอยู่บ้านนะครับ
เอาเก็บไปกินกันเลยนะลูก
เก็บเอาไปกินกันเลยครับ
เอาไปดื่มเลยนะครับคนละขวดนะครับ
วางนะครับหลวงตาพอแล้ววางนะครับ
สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ
หลวงตาคอแล้ววางนะครับหลวงตาคอแล้ววางนะครับ วางนะครับ หลวงตาคอแล้ววางนะครับน้ำวางนะครับหลวงตาคอแล้ว วางนะครับ
สาธุครับสาธุ
วางนะครับหลวงตาคอแล้วครับวางนะครับ วางนะครับ
สาธุครับสาธุ
คุณยายครับดอกไม้ไปบูชาบ้านนะครับ
สาธุครับสาธุครับสาธ
เก็บไปครับ
ุ
น้ำวางไหมครับ เอากลับไปบูชารถนะครับดอกไม้ อันนี้วางนะครับวางนะครับวางนะครับ
เอ็กภาษานะ
หลวงตาพอแล้ววางเลยครับ
มันเนียนนะครับพี่น้อง เออ เอานมมาให้เนนด้วยพี่
ลุงเนนครับลุงเนน
นมมาถวายเนนหน่อยครับ
อนมถวายเนนด้วยครับ
มาฮิ สาธุครับสาธุ นมมาถวายเนนนะครับ ขนมเอาให้เด็กเลยนะพี่เด้อ เดี๋ยวนมให้เด็กเลยครับ
ยกระวังนะครับยกระวังเอาดอกไม้กลับไปบูชานะครับ
สาธุครับสาธุครับ
น้ำวางครับแต่เอาดอกไม้เก็บไปบูชานะครับเก็บไปบูชานะครับดอกไม้ น้ำวางนะครับดอกไม้เก็บไปบูชาครับ
สาธุครับสาธุครับนมให้เด็กเลยนะพี่เด้อ
นมให้เด็กเลยครับ
สาธุครับสาธุ
วางเลยครับวางเลยครับ หลวงตาคอแล้ววางเลยครับ
คุณยายเอาให้เด็กเลยเด้อนมเอาให้เด็กเลยนะครับคุณยาย
เอาให้เด็กเลยครับ ตาให้แล้ว
สาธุครับสาธุครับ
วางนะครับวางนะครับ หลวงตาคอแล้ววางนะครับ
คนท้อง วางเลยพี่วางเลย
ท้องครับท้อง
คนท้องนะครับ อ่ะเอานมมาอีกครับ อ่ะเอาอีกพี่ผมให้อีก
ถวายเสร็จแล้วลุกเลยนะครับ วางไปเลยครับวางไปเลย
งานของ
ครับวางนะครับวางนะครับ
สาธุครับสาธุ
นกระวังนะครับนกระวังนะครับ วางนะครับหลวงตาเลยนะครับ
สาธุครับสาธุ
หลวงตาขอระวังนะครับหลวงตาขอระวังนะครับ
คุณยายจับไว้ด้วยครับเออสาธุครับ
วันนี้วางนะครับหลวงตาขอระวังนะครับวางไว้แล้วครับ
พี่เอาให้เด็กนะ
ยกครับยกล้อถวายเลยครับ
เอาให้เด็กนะครับสาธุครับสาธุครับ
น้ำนกวางนะครับวางนะครับหลวงตาขอระวังนะครับ
สาธุครับสาธุ
หลวงตาขอระวังนะครับ
ผม
สาธุสาธุครับเอานมให้เด็กเลยนะครับยาย
วางนะครับวางนะครับ วางเลยครับ
อันนั้นต้องเตือนเขาบางทีเขาจะเอาน้ำพรมเท้าหลวงตา
วางเลยครับวางนะครับหลวงตาขอแล้ว
นี่ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
วางเลยวางเลยครับ วางนะครับวางนะครับหลวงตาขอแล้ว
วางเลยนะครับยายวางเลยนะครับ
วางนะครับวางนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
วางนะครับวางนะครับหลวงตาขอแล้วครับ วางก่อนครับผมกล้องวางก่อนครับ
ยายนมเอาให้เด็กเลยเด้อ
ครับผม
เอาให้เด็กครับเอาให้เด็กเลยครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
นมมาคนป่วยลูก
อ่ะ เอานมให้คนป่วยด้วยนะครับ
ครับผม
มาคุณยายหัวน้ำนะครับให้คนป่วยนะครับ อ่ะ มาเอานมมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ